แต่แล้วหันแต่ไปหนวดได้
เหี้ย คนจับวะ แล้วไปขึ้น จากที่นี้เลย
ลูกยาเนี่ยมันก็ขนาด นี่นะ จะมีโจ๊กก็ใช้ป๊อไปส่งแต่ เออ ไปส่งแต่
เลย
เปิ้นจะหื้อตั๋วส่งแล้วมัน
นะ ส่งแล้วจะมา ผมก็มี มาผมก็มีกันเสียแล้ว มันยกว่ามันแป้นโคมมันแป้นทำจริงจะลงไปหาอะไรนั่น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 
เอ้ย หักเหียก
ไป ปีละครั้งเหมือนกันซะแล้ว ที่เหลือแล้วมาเงาะกัน แกงกัน
ลงละ ชะนี ติดจะได้นี่ เดี๋ยว ปะ
สีมันออก
สีมีข้างไว้แล้ว
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
อย่างมันสะแลมันก็ปีละครั้ง มันขาว
ตัว เปิ้นคนในเวียง ตัวคนที่ไหนโห
โฆษณาสรรพคุณด้วยนะ
นั่น
เอาไปค่ะ แกงมานึ่งมาผัด มายำ แกงใส่ป๋ากะลำ ใส่จิ๊นหมูกะลำ เป็นออกปีละครั้งนะ กินแล้วก็สบาย ถ่ายต๊องนี่ต่างหาก เจ้า บ่ต้องกินยาระบาย รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆ ฝาดๆ หน่อย กินสดก็ได้นะ เอากับจิ้มน้ำพริกกับลาบป๋าอย่างนะ บางคนก็ชอบเอากับดิบเนาะ กับลาบกับอย่างนี้ เฮานี่ชอบเอามาแกง แกงใส่ป๋า ใส่กระดูกหมูพ่อง เอามานึ่งแล้วก็มายำ ส่วนมากเขาจะขายเป็นมัด มัด 5 บาท 10 บาท มัดปีละครั้งเนาะ คนปลูกอย่างอื่นมันจะได้ราคาดีกว่าอีกนะ อย่างเขาปลูกอย่างอื่นนี่มันออกตลอดเนาะ ผักเหียกปีละครั้งอีกนะ